สวัสดีครับผม วันนี้ Nomad Trader กลับมาอีกครั้งนะครับ หลังจากติดภารกิจไปหลายวันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม มาตอนเช้าๆ ตลาด โอ ที ซี นะครับ แปดโมงสี่สิบ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้มีคู่ไหนที่เราจะสามารถเข้าไปเทรดได้บ้างนะครับ <coughs> โอเค ผมเข้ามาละนะครับ ขอดูหน่อยซิ มีตรงไหนน่าสนใจบ้างนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะ <coughs> เคลียร์ก่อน เคลียร์อันเก่าก่อน นะครับ ผมว่าขึ้นแล้วนะอันนี้ โอ้โห ได้ราคาไม่ดีนะ อืม แต่ก็ขอให้เขาขึ้นไปต่อนะ ทะลุไปเลย ทะลุไปเลย ออเดอร์ที่หนึ่งของเรานะครับ รอนานมากนะครับ เกือบครึ่งชั่วโมงเมื่อกี้นะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ออเดอร์ที่หนึ่งก็ win ไปนะครับ ออเดอร์นี้เล่นกับอ่าอ่า Bollinger Band ขอบล่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อ่ามีแนวรับแนวต้านอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมอืม แล้วก็เขามีอาการว่าเขาอยากจะขึ้นเนี่ย มีสองออเดอร์เนี่ยเหมือนจะเหมือนจะขึ้นละ แล้วก็มี doji อันนี้เห็นไหมครับ ที่ขึ้นไปค่อนข้างแรงครับ แล้วก็ลงมาปิดใต้ เอส เอ็ม เอ นะครับ ผมคิดว่าถ้าอาการแบบเนี้ยนะครับ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเขาน่าจะขึ้นละนะครับ อ่ะ ก็เลยรอที่ออเดอร์นี้นะครับ ออเดอร์นี้เขาก็แกว่งอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ เขาก็ลงมาแล้วก็ไต่ขึ้นไปเหนือ เอส เอ็ม เอ ห้า นะครับ ผมดูจังหวะแล้วถ้าผมรอ confirm แท่งนี้เนี่ย แล้วมาเข้าแท่งถัดไปเนี่ยอาจจะไม่ทันนะ ก็เลยรีบเข้าไปที่แท่งนี้นะครับ อืม ผมเข้าที่นี่ตรงตรงเนื้อตรงนี้พอดีนะ ก็ win ไปนะครับ โอเค ก็ออเดอร์ที่หนึ่งก็ชนะไปนะครับผม มาดูอีกสักออเดอร์นะครับ โห เราใช้เวลาอยู่พอสมควรนะ อันนี้ทะลุแนวทะลุกริดไปนะ ผมคิดว่าเขาอยากจะลงแล้วนะ อืม อันนี้อยากจะลงนะ ถ้าเด้งขึ้นไปที่ตรงแนวอีกรอบนี่ผมว่าผมจะกดแล้วนะ ขึ้นไปซิ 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 โอ้ไม่ขึ้นให้ผมนะ อืม ครับ แต่ก็คิดว่าน่าอยากจะลงแล้วนะ ถ้าเด้งขึ้นไปเนี่ยก็น่ากดอยู่นะ เนี่ยถึงตรงนี้ ต้องถึงเหลืองเลยนะ ถึงเหลืองนะ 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 อืม โอ้ทะลุ ทะลุ อืม กลัวเขาไปต่อนะ อีท่านี้นี่กลัวเขาไปต่อนะ อืม เห็นไหม อีท่านี้เขาน่าจะไปต่อนะเนี่ย อืม อ่ะ งั้นผมพักไว้ก่อน ออเดอร์นี้พักไว้ก่อน เหมือนจะขึ้นต่อ อืม เนี่ยครับ มันก็ อันนี้ไส้ลงมาค่อนข้างแรงนะ ไส้ลงมาค่อนข้างแรง แล้วก็มีแนวตรงนี้ด้วย เห็นไหม อืม ทะลุไหม อืม ทะลุไหม อืม อื้อหือ ขึ้นไปอีกนะ อืม จะลงมาไหม เหมือนจะไม่ผ่าน ไม่อยากผ่านแนวนี้สักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมพักก่อน ผมขอดูอันนี้ก่อน อันนี้อาการดี อ่ะ ผมเข้า ผมเข้าอาการดี อืม ต้องเด้งขึ้นนะ จึ๊กขึ้นไปเลย เด้งขึ้นไป อืม เด้งขึ้นไป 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 โอ้โห แพ้นะ ออเดอร์นี้ แหม เห็นเขียวตรงนี้แล้วผมนึกว่าเขาจะไปแล้วนะ แล้วติด Bollinger Band ขอบล่างด้วย ไม่ยอมนะครับ เดี๋ยวนะ มาดูหน่อยดิ อ๋อ ลงต่อนะไม่ว่ากันนะครับ นี่ก็เหมือนอยากจะขึ้นนะ อืม อันนี้ทะลุแล้วนะครับ น่าขึ้นมาก ถ้าลงมาแตะ เอส เอ็ม เอ หรือ เนี่ย ตรงนี้แหละ เดี๋ยวมาดูกันออเดอร์ที่สามนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะไปต่อนะ ทะลุขึ้นไปเลย ทะลุขึ้นไปเลย อ่า ถูกต้อง เพราะไส้มันนำไปแล้วนะ มันควรจะไปต่อ อ่า ถูกต้องนะครับ อืม เดี๋ยวมาลุ้นกัน ควรจะทะลุตรงนี้เลยด้วยซ้ำนะ อ่า อ๋อ อย่างนี้เสี่ยงแล้วนะ เพราะเขาลงมานะ แต่ผมก็อยากให้เขาขึ้นไปต่อนะ แรงกด ลงมาเยอะอยู่ นะครับ เขาควรจะเด้งขึ้นไปนะ ควรจะเด้งขึ้นไปถูกต้อง ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก เขาควรจะเด้งขึ้นไป เยี่ยม อ่ะ ได้นะ เห็นไหม ได้ครับ อืม ออเดอร์นี้ อ่า ออเดอร์นี้ใช่ไหมครับ มี confirm แท่ง เห็นไหม เหนือ เอส เอ็ม เอ ตรงนี้ เขาขึ้นไป เขาลงมากดตรง เอส เอ็ม เอ อีกรอบ ผมเลยกดสวนขึ้นไปนะครับ เห็นไหม อ่า มีแท่งที่คิดว่ามันจะขึ้นแล้ว เห็นนะ เนี่ย confirm ตรงนี้ เหนือ เอส เอ็ม เอ ตรงนี้ นะครับ อ่า แต่ก็มีนะ มีแนวกั้นอยู่ตรงนี้นะ อืม แต่มองแล้วมันไส้มันค่อนข้างสูงครับ ก็เลยคิดว่าเออเขาน่าจะไปต่อนะครับ ก็เลยกดขึ้นไปนะครับ ออเดอร์ที่สามนะครับ อ่ะ มารัวๆนะ ออเดอร์ปุ๊บ แนวอยู่ตรงนี้นะ ครับ ปึ๊บ ก็มีตรงนี้อีกจุดนึงนะ แล้วเขาลงมา ขึ้น เหนือ เอส เอ็ม เอ ห้า ผมเลยกดนะครับ โอเค สองหนึ่งนะ ดูกันซิว่าไงต่อ อืม อืม ผมว่าเขาน่าจะขึ้นนะ ผมว่าเขาน่าจะขึ้นนะ อันนี้ ขึ้นไหม เห็นไหม อืม อืมแสดงว่าผมเดาถูก ผมเห็นเกียรตรงนี้แรงมันน่าจะ พอสมควรอยู่ครับ แต่ไม่ได้เข้านะ อยากวัดอยากจะรู้เฉยๆว่าเรา พิจารณาถูกหรือเปล่า นะครับ อันนี้ อันนี้ยังไง อันนี้ทะลุ มี ไส้ทะลุ Bollinger Band ขอบกลางไปนะ แล้วก็เทรนเป็นเทรน อยู่ในกรอบ sideway ก็เทรนขาขึ้นระยะสั้นนะ อาจจะขึ้นนะ เดี๋ยวขอดูคู่อื่นก่อน ขอดูคู่อื่นก่อน อืม oops oops อ่า สองหนึ่งนะ อ๋อ มีแนวตรงนี้ <coughs> อืม โอเค ลงมา ลงมารับตรงไหน ตรงนี้ โดนตรงนี้ นะ ทะลุไหม อือหือ รอเหมือนเดิมนะครับ นานหน่อยนะ แต่ต้องเอาให้คุ้มนะ ออเดอร์นี้ เหมือนอยากจะขึ้นแล้วนะ แต่ยังไม่ confirm ไอ้ เนี่ยลงต่อเห็นไหม มีแนวตรงนี้เนี่ยเป๊ะเลย อืม อืม สองหนึ่งแล้วนะ ดูซิมีคู่ไหนอยากจะขึ้นบ้างนะครับ อันนี้อยากจะขึ้นไหมแลดูอยากจะขึ้นแล้วนะ โอ้อันนี้ลงมาแรง อืม อันนี้ถ้าลงมาถึงสัก สักตรงนี้น่ากด ตรงถึงสักเส้นแนวตรงนี้น่ากด ถึงไหม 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 อ๋อไม่ถึงนะอืม อันนี้เหมือนอยากจะลงแล้ว โอเค มีแนวตรงไหนยังไง อืมเอานะใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะจ๊ะ อึ๊บมีแนวตรงนี้ อ่าฮะ ทะลุไหม ทะลุไหม ยังไม่ยอมลงนะ ถ้าทะลุนี่ก็น่ากดอยู่นะ อืม ออเดอร์นี่ควรจะปิดใต้ เอส เอ็ม เอ แล้วเราก็น่าจะเข้าได้ สวย นะครับขึ้นไปอีกทีนะ จะรอเราไหม จะขึ้นรอเราไหม ผมขอที่กิจกับ เอส เอ็ม เอ ตรงนี้เอ้ย แนวต้านตรงนี้ ขึ้นไปลูกขึ้นไป ขึ้นไปก่อน ไม่ยอมรับ ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหม โอ้โห มาขึ้นตรงนี้ ลงมาก่อน ลงมาก่อน อยากให้เขาลงมานะ ผมอยากให้เขาลงมานะ ลงไป ลงไป ลงไปหน่อยลูก ลงไป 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 ลงไปเยี่ยม perfect นะครับ โอ้ สามหนึ่งนะ วันนี้นะ วันนี้สามหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าทะลุเป้าของเรานะ นะครับ ชนะสองไม้นะครับ ชนะสามหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เทรดไปสี่ไม้ ชนะไปสาม แพ้ไปหนึ่งนะครับ โอเค อ๋อ อันนี้ อ่ะ มาดูเงื่อนไขก่อนเหมือนเดิมนะ อันนี้เขาลงมานะครับ ลงมาทะลุ เอส เอ็ม เอ นะ มีแท่ง confirm ว่าลงนะครับ แล้วลง confirm ว่าลงชัวร์ก็คือลงมาแตะใต้ เอส เอ็ม เอ ห้า อ่ะ แล้วผมก็เข้าไปออเดอร์ในเนื้อของแท่งที่ confirm นะครับ ตรงกิจตรงนี้พอดีเลยนะครับ แล้วเขาลงมานะครับ แล้วก็มีอาการจะขึ้นมาอยู่เหมือนกันนะ แต่ด้วยความที่ผมว่าแรงแรงขายตรงนี้มันเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็เลยลงต่อนะครับ ก็ win ไปสำหรับวันนี้นะครับ ก็สี่ไม้นะครับ ชนะสามแพ้หนึ่งนะครับ ผมก็แบ่งปันกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ วันนี้ Nomad Trader ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ